สวัสดีครับทุกคน สวัสดี เช้าวันใหม่ อากาศแจ่มใส <coughs> ลมเย็นเข้ามา ลมหนาวเข้ามาพัดพาให้ใจเราชุ่มชื้นนะครับผมทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ วันแรกของสัปดาห์ที่ ทุกคนต้องทำงานนะครับ โดยกระทั่งตัวผมเองก็ต้องทำงานนะครับทุกคน ทำงาน <coughs> แต่ก่อนจะทำงานก็มาทักทายเพื่อนๆมาสวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าๆก่อนนะครับผมแล้วก็ พาเพื่อนๆทุกคนมาชมสวนเหมือนเดิม ชมสวนเล็กๆ ชมสวนเล็กๆที่ปลูกของที่เราชอบทานนะครับผม เราชอบทานอะไรเราชอบกินอะไรเราก็ปลูก ทานกันไปเลยทุกคน นี่ดูกล้วย กล้วยหอมทองกำลังงามเลยจ้า กล้วยหอมทอง นะครับผม วันนี้อากาศสดใสนะครับทุกคนอากาศเย็นสบายครับ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับผม ขอให้เป็นวันดีๆของทุกๆคนขอให้เป็นวัน ทำงานที่ดีของทุกๆคน นี่พริกขี้หนูครับ ดก สุกเต็มเลย กินไม่ทันแล้ว นะครับผมอันนี้ก็ ลิ้นฟ้านะครับผม ต้นลิ้นฟ้าแต่ยังไม่มีผล แต่ใบทานได้ครับ ใบทานกับก้อยกับลาบกับอะไรได้เราเอาใบกินใบสดๆหรือว่าเอาไป เผาไฟนิดๆให้เขาหอมหน่อยเอาอร่อยเหมือนกัน ลิ้นฟ้า หรือเพกานั่นเองนะครับทุกคนในสวน ของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นผักชี เป็นผักชีที่ทานแล้ว มันมีรากมีอะไรแล้วก็มาเสียบ เสียบเสียบดินไว้อันนี้ก็ขึ้นช่ายเหมือนกันมาเสียบเสียบไว้เดี๋ยวเขาก็แตกออกมา แตกออกมาก็ก็ได้กินอีกเหมือนเดิมครับ นะครับทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรมาก พาทุกคนมาชมสวน นะฮะ อ่ะ นี่เลย กระเจี๊ยบเขียวได้สองอาทิตย์กว่าแล้วครับทุกคน กระเจี๊ยบเขียวผมชอบทานมากเลย เป็นผักที่ ขาดไม่ได้ นะครับ เป็นผักที่ขาดไม่ได้ เป็นผักที่มีประโยชน์ ผักทุกอย่างมีประโยชน์หมดครับแต่ว่าเราจะชอบผักอะไรมากทานทานอะไร อ่าแล้วถูกใจแล้วก็ปลูกไปเลยครับทุกคน <laughs> ไม่ต้องกังวลนะครับอ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะทุกคนพาทุกคนมาชมสวนเล็กๆแล้วก็มาให้กำลังใจทุกคนก่อนทำงานนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีจ้า